อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมอ่าตอนนี้อยู่ผมนาย บาราวแดกอีกเช่นเคยนะครับผม อัดมาเจ็ดคลิปแล้วครับสิบสี่ดาวเหมือนเดิมนะครับผมเพราะไม่ค่อยได้เล่น พี วี พี เลยครับอ่าถ้าปงถ้าปั๊มนี่ไม่ปั๊มหรอกครับผมเสียเวลานะครับผม อ่าต้องบอกอย่างนั้นเลย ใครถามผมปั๊มมาไหมไม่ได้ปั๊มครับผมอ่าตอบตรงเลย แค่ใช้ไก่เฉยๆแน่ก็พูดไป อ่ะโอเคครับไปเรื่องอื่นดีกว่าครับผมอ่าวันนี้ก็ เอ่อ ผมจะเปิดไข่นะครับผมไม่ก็ไม่ใช่ไข่ผมนะอ่าไข่ตัวใหม่นะครับผมจาก อ่าไข่ใบละพันห้าครับผมอ่าแต่วันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อมานะครับผมแล้วก็ ตอนนี้นะครับผมผมจะมีของมาแจกนะครับผมอ่าเป็นหัวบูสลี่บวกเจ็ดนะครับผมก็ เพียงแค่ตอบว่า ถ้าใครได้ดูคลิปผมนะครับผมอ่าแล้วก็ทักเฟซมาเลยว่า ตัวเลขเงิน M สุดท้ายของผมสามตัวสุดท้ายเป็นเลขอะไร นะครับผมอ่าถ้าใครตอบมาก่อนก็ เดี๋ยว มารับกับผมได้เลยครับผมอ่าประมาณนี้ครับนี่ครับหัวบุรีบวกเจ็ดนะครับผมก็แจกกันเล่นๆนะครับสำหรับใครที่ดู คลิปของผมนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็ไปได้ของอันอันอันนี้ผมไม่แจกนะครับผมไม่รู้จะแจกทำไมก็ แล้วก็อันนี้ครับผมผมเพิ่งไปลงดันได้มานะครับผมไม่ได้เปิดจากไข่นะครับอันนี้เป็นลงมาแล้วมันเป็นกล่องแต่ว่าผมกดเปิดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมอ่าก็ มันจะเป็นกล่องอ่าสุ่มเพราะว่าผมไปทำ quest อ่าเคสพวกอ่าอะไรวันหนึ่งนะครับเนี่ยที่มันได้นี่มา ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะแจกอย่าลืมนะครับผมหัวบุรีถ้าใครได้ดูคลิปผมแล้วก็ทักเฟซมาเลยหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับผมดูจากเวลาที่คอมเมนต์นะครับผมว่าเงิน สามตัวสุดท้ายของผมนะครับผมคือเลขอะไรนะครับผมอ่าก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามา เปิดไข่กันดีกว่าอ่าก็ประมาณนั้นเพราะว่าก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีคลิปในการอ่าผมไม่ได้ยินในการ เซิร์ฟใหม่ในการตีบวก skill อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ เราจะมาทำการเปิดไข่นะครับผมอ่ะเริ่มเริ่มได้ครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตซื้อไข่ก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะไปใน shop นะครับผม อ่าจะเป็นไข่ตัวนี้นะครับเย้ ซื้อสิบอันหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดี อี นะครับผมผมซื้อเลยสิบอัน นี่อันนี้ก็แล้วผมก็จะซื้อสองอีกอันหนึ่ง สองสองก็คือผมไปได้ยินทิปของการ ผสมของมานะครับผมอาจจะเป็นยังไงแล้วก็ อ่าก็ ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมสำหรับ เงินในครั้งนี้นะครับผมอ่าก็ไม่ขอเอ่ยนามนะครับผมแต่ก็ ขอขอขอบคุณผ่านคลิปนี้แล้วกันพบกับอ่าในการ ให้ผมเปิดไข่อ่าก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ในบ้านนะครับเปิดไข่เปิดนี่ไม่ได้ครับก็อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ คือไข่ไข่ตัวใหม่เนี่ยนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ก่อนก็เดี๋ยวให้ผมเปิดออกก่อน ปึ๊บ ได้มาสิบอัน สิบอัน แล้วก็นี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่มันจะมีของ ที่เราจะเปิดได้นะครับผมมาก็จะเป็นประมาณนี้ จะมีทั้งของวันของอะไร แต่ว่าผมกลัวผมจะได้ไอ้สองตัวสุดท้ายนี่ อ่าแล้วก็ได้ยาอะไรประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ต้องเปิดในบ้านนะครับผมมาเปิดนอกบ้านไม่ได้นี่อายคนนะครับ อ่าไม่ใช่ ก็ เอากดผิด ก็ สำหรับที่ผม อ่า ก็ เข้าไปใน My Room เอา ขอโทษทีครับผม อ่า ก็กดผิด อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม ใบแรกนะครับผมก็เดี๋ยวเปิดออกมาก็เดี๋ยวรู้เลยว่าเป็นอะไร เปิดเลยครับผม โอ้ คุ้มไหมครับผม คุ้มนะครับ เพราะว่าขายใบนี้ก็เขาขายกันจริงๆประมาณสามแสนอันนี้ห้าได้ห้าแสนนะครับผมถือว่าคุ้มนะครับ อ่า ขอบคุณทางเซิร์ฟนะครับผมที่แจกของคุ้มไม่ใช่แจกไอ้พวกของมันมา อ่า ใบที่สองครับผมไปเลยครับ เอ้า ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม อ่า ใบที่สามครับ เอ้า boxing ครับผม บวกสามถึงบวกเจ็ด แต่กูเปิดน่าจะได้ประมาณบวกสี่นะครับผม อ่า ก็ อ่า เปิดไปที่ สี่เลยแล้วกัน อ่า ก็ได้บัตรคูณมาอีกกันหนึ่งนะครับ ดีใจครับผม เปิดสองไกลก็ บัตรไม่ถึงแสนนะครับผม อ่า เปิดดีครับผม อ้าว ได้ขุดอีกหนึ่งอันนะครับผม ก็ ถือว่าคุ้มไหมก็ ใครตอบว่าว่าไม่คุ้มก็จะยังไงอยู่นะครับผมสิบใบอ่ะเปิดไปครับ โอ้ย มันคืออะไรครับผม มันคืออะไร มันคืออหย่าง อ่า แหวนนกฮูกครับผม เยสเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ อ่า ถามว่าคุ้มไหม แม่งก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับผมก็คงน่าจะคุ้มครับ นะ ก็ ก็ ก็ยังดีที่ได้ครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเปิดไปอีกครับผม ไปที่ หกแล้วนะครับ อ้าว ได้บัตรซับนะครับผม บัตรซับห้าใบเนี่ย ผมเติมแค่เงินพันเก้าร้อยดีก็ได้แล้วครับผม ถ้าจะให้ดีเซิร์ฟไม่ต้องแจกนะครับ บัตรซับ อ่า เพราะว่าไม่รู้จะลงไปอะไรครับผม เบี้ยวผมก็จะเต็มแล้วครับ อ่า ได้บวกสองถึงบวกห้ามา ไม่น่าดีใจเท่าไหร่ ก็ อ่ะ ใบสองใบสุดท้ายครับผม มา อ่ะ ฮับกิลโดครับผม บวก สามถึงบวกเจ็ด แล้วก็ใบสุดท้ายครับ คือในใจกูอยากได้อันเนี้ย เนี่ย ไอ้หน้าแรกเนี่ย อันไหนก็ได้ อ่ะได้หมดครับผมอ่ะใบสุดท้ายครับมาเลย โอ้ Radio Hip Hop นะครับผมเป็นของวันได้มาเจ็ดวันอ่ะก็หมดไปสิบใบหมดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับผมก็ถ้าของที่ได้มานะครับผม อ่าก็ ถือคุ้มอยู่ครับไอ้คุ้มตรงเนี้ย ตรงเดียว อ่าอย่างน้อยเพราะดีผมอยากได้มากเลย แหวนผมมันเป็นแค่ของวันนะครับ อ่าส่วนใครที่ดูคลิปผมนะครับผมผมอยากได้อันนี้มากเลยถ้าใครจะขายนะครับผม ราคาว่ามาเลยครับผมอ่าแต่ขอไม่เกินยี่สิบนะจ๊ะ เพราะกูไม่มีตังค์ครับผมอ่าโอเคไม่ไม่ใช่ยี่สิบบาทนะครับผม อ่าก็เปิดไข่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ อ่าต่อไปเราจะมาเปิด skill เริ่มจาก อ่า อันนี้ก่อนแล้วกัน boxing บวกเจ็ดมาไหมครับ เจ็ดเค อ่ากูได้บวกอะไรเนี่ย บวกหกครับผม อ่า เราก็จะ มา เทควันโดครับผม เอาไม่น่าให้นะครับไอ้บวกสามเนี่ย ฮะก็ไม่เป็นไรครับผมของฟรีครับผมอันนี้ผมลงซับได้อันนี้ครับกิโลโหถ้าได้บวกเจ็ดสักท่านี่ผมจะแจ่มมากเลย บวกหกครับผมได้มาทำไม อ่าบวกหกฮัสกิโล ก็เป็นสายหักนะครับผม แล้วก็อันนี้อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นอีกทริปหนึ่ง ก็ อ่าเดี๋ยวผมใส่แว่นก่อนเลยเอา อะไรมันจะดูดีมีราศีขนาดนี้นะครับผมแว่นผม ก็คือนี่ครับผมบวก Give Attack สามสิบสองครับ Double Attack เจ็ดสิบสองแล้วก็ Team Defense หกสิบสองนะครับผมก็ อ่าอันนี้นะครับเราจะมาผมได้ยินทิปมาอีกทิปหนึ่งนะครับก็ อ่าประมาณว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดจะผสมของนะครับผมก็ คือ ให้เอาของที่ มีอันนั้นเท่ากันนะครับไอ้อะไรนะไอ้บวกอย่างนี้เนี่ยเท่ากันนะแต่ผมจะลองส่องมาดู อ่ะสักตัวหนึ่ง อ่ายูนิคครับผมอ่าภูเขาฟ้า กระเป๋าบวกดีไหมครับผมอ่าเอาหน้าอ้วนแล้วกันหน้าอ้วนโอ้มันมีอันเดียวครับต้องต้องไปหาที่มันมีเยอะๆหน่อย ที่ถามว่าหาของที่มันเอ้ามันเท่ากันนี่มันหายากนะครับอ่ะผมได้มาละหน้า นะครับผม อ่ะก็มาเลย แปดร้อยสิบ อ่าไม่ใช่แปดร้อยสิบแปดร้อยสิบอยู่ไหนจ๊ะ อ้าวหน้าหายเย็ดเค เราจะหาของที่บวกแปดร้อยสิบนะครับ คือไม่มีอ่าแปดร้อยสิบ อ่า อ่า มาผสมกันอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีน้องแชทมา อัดคลิปอยู่ครับ อ่าก็ น่าจะ อ่าขอโทษทีนะครับผม อ่าก็ อ่าเดี๋ยวเราจะมาผสมมันดู คือไอ้ของตัวนี้ผมก็แค่ลองดูนะครับผม อ่าซื้อกล่องผสมหนึ่งกล่องอันนี้ผสมเล่นๆนะครับผมอ่า ก็เราไม่ ซีเรียส จะลองดูไอ้ที่เขาบอกว่า ได้กล่องที่มันเท่ากันเนี่ยมันจะได้ มันจะมีโอกาสติดสูง แล้วผมก็จะดูว่ามันจะติดจริงไหม อ่ะอันนี้ก็ skill เอาเข้าผิดโทษทีครับนี่ ไปเลยครับไปเลยครับไม่รีรอครับผม นะผสมล้มเหลวนะครับนะก็ ถือว่า ไม่เป็นความจริงนะครับที่เอาของ stat กันอ่าเดี๋ยวมีบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่มันหน้ามันเกี่ยวอะไรกันก็ เอาเป็นว่า เอาเป็นอย่างอื่นแล้วกันอ่าเป็นมือดีกว่า ผมจะต้องหาของที่สามสิบหกบวกสามสิบสี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะผมได้มาแล้วครับสามสิบหกบวกสามสิบสี่ ดูว่าจะเป็นความจริงไหม อ่ะเดี๋ยวเราเอามือมา อีกสักอันหนึ่ง สามหกบวกสามสี่ครับผม อ่ะแล้วก็ กล่องผสมชื่อที่อะไรวะ อ่ะเดี๋ยวผมขอวิ่งกลับไปซื้อแป๊บหนึ่งนะครับ คือเราจะมาทำการที่บอกว่า อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราจะซื้อกล่องผสมนะครับอ่าวันนี้เราผมก็จะมาเอา มีคนเม้นโปรไฟล์ผมจะถามซื้อ บวกหกแต่มันก็ไม่บอกนะครับผมว่าอาชีพอะไร ผมเปิดได้สองท่านะครับ boxing กับฮาคิโดนะครับผมก็เดี๋ยวเราเขาตอบกลับมาอ่ะวันนี้เราก็จะมา ทำการ นี่ เท่ากันเลยนะครับผมสามหกสามสี่ครับผม มาจะมาดูกันว่า อ่ะเดี๋ยวผม อ่ะก็ ใส่กันเลยครับ เขาบอกว่า เอาของเหมือนกันแต่เท่ากันนะครับผมผมก็เอามาเรียบร้อยนะครับนี่ครับดูครับผสม เจ็ดเค อ่ะก็ ไม่เป็นความจริงนะครับผม ไม่เป็นความจริงรู้ไม่รู้แต่รู้รู้กูไม่ได้ครับผมอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ราคาว่ามาครับ อ่าก็เอาเป็นอ่าต่อไปเราจะมาทางเซิร์ฟนะครับผมที่มีการปรับเซิร์ฟใหม่เขาบอกว่า บวกสี่ จะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็มาดูกัน ในบวกสี่ที่เขาว่ากันเนี่ยผมมีท่านี้อยู่นะครับอ่าเทเทคอนโดผมมีบวกสาม เป็นท่านี้แล้วกัน อ่าผมขอพิมพ์พิมพ์ชื่อมานะครับ G A A C K T I N ของอาชีพ อ่าเทควันโดท่าสองนะครับผมแล้วก็ เทควันโดท่าสองบวกสี่เอามันมีบวกสี่หมดแล้วเนี่ยครับ โอ้เซ็งเลย ก็เดี๋ยวเอาเป็นท่าอื่นดู ก็เอาเป็น A N L E อ่า A K L E นะครับผมก็ ของอาชีพ Boxing นะครับผม นี่มาเลย เขาบอกว่า สามคนหนึ่งติดร้อยเปอร์เซ็นต์ สามคนหนึ่งติดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า เขาบอกว่าเซิร์ฟใหม่บอกว่าบวกสี่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะติดไหม อ่าบวกสาม ผมซื้อมาไม่ถูกหรือเปล่า ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อคุณไปซื้ออาชีพอะไรมาเนี่ย อ่าเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ อ่าผมน่าจะไปซื้อของ อ่าก็ มันไม่มีให้บวก หาท่าอื่นดูจาก นี้นะครับ เอ ไอ ของฮับคิวโดผมมีบวกสอง เขาบอกว่าบวกสี่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านี่มันท่า เอาท่าหนึ่งแล้วกูซื้อท่าอะไรมา อ่าท่าหนึ่งมา ท่าหนึ่งหมดแล้วนะครับผมอ้าวแล้วก็ บวกสี่ไปเลยครับผมมามาดูกันบวกสี่กับบวกสองจะติดบวกห้าไหม ก็มาดูกันครับ มาเลยครับบวกห้าค่าบวกสองหมื่นห้านะครับผม จัดไป อัปเกรด skill มากกว่าบวกห้า จะไม่สามารถอัปเกรดได้คุณต้องดำเนินการต่อไปเยยืนยันไปเลยครับ นี่บวกห้าครับผมเยสเค อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ เนี่ยเดี๋ยวพอ อ่ะก็ ก็อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอาสำหรับ ขอบคุณนะครับผมในการตามรับชมผมนะครับถึงจะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูก็ ยังไงก็รู้สึกดีใจนะครับผมว่าผมก็เพิ่งทำอายังไงก็วันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมอาสำหรับนี้ก็ น่าจะขายได้แล้วนะครับผม อ่าก็วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนครับผมที่รับมารับชมสวัสดีครับ